หวัดดีเจ้า วันนี้ครัวป้าแขกก็นำเสนอเมนูยำผักชะอมนะเจ้า ก่อนอื่นเราจะเตรียมยอดชะอมอ่อนๆนะเจ้า เด็ดล้างน้ำสะอาดเดี๋ยวเราจะเอานึ่งนะเจ้า แล้วก็จะมีหมูสับ มีข่า มีหอมแดง มีกระเทียม มีพริกกะปินะเจ้า พริกเราก็จะตำประมาณนี้นะเจ้า กะปิปลาร้าแล้วก็หมูสับนี่เอาไปต้มรวมกันเลยนะเจ้า พริกที่ตำเสร็จนะเจ้าเราจะเอามายำกับน้ำซุปนะเจ้า เพื่อยำผักชะอมหรือว่าผักละนะเจ้า อันนี้คือน้ำซุปที่เราต้มหมู ใส่กะปิใส่ปลาร้าเข้าไป อ่า อันนี้ก็คือหมูสับที่เราตักออกตะกี้นะเจ้า จะมายำยำรวมกัน ใส่ผงปรุงรสประมาณเกิงจ้อนนะเจ้า จากนั้นเราก็เอาชะอมไปหั่นนะเจ้า หรือเอาเอาไปซอยแล้วก็พร้อมยำกับหมู กับน้ำยำที่เราเตรียมไว้นะเจ้า นี่คือหน้าตาของชะอมที่เรายำเสร็จก็เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วน้ำมันนะเจ้า คั่วกระเทียม ใส่หอมแดงลงไปเลยนะเจ้า ยำผักชะอมสุกแล้วนะเจ้า